คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หก แถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า สามร้อยสิบแปด จะน้อยกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้า จะน้อยกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสาม จะน้อยกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบ เป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่สิบหกเดือนสามเลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบมาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขดับสามเลข แต่ละสูตรดับมาแล้วห้าสิบเก้างวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยบน เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หกห้า หนึ่ง บวก ห้า เป็น หก หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด บวก หนึ่ง เป็น แปด แปด บวก สอง เป็น สิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ เลขท้ายสองตัวบนงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกห้า ออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ไม่ตรงกับ เจ็ด ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบน สอง หนึ่ง ห้า ไม่ตรงกับหนึ่ง ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน เรามาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบน งวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกเจ็ด สองบวกสี่เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดเป็นสามสิบ ก็จะได้เลขดับศูนย์ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่หกสองครั้ง บวกด้วยแถวที่เจ็ด และบวกด้วยแถวที่สิบห้า ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยบน เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หกห้า สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบหก ก็จะได้เลขดับหก เลขท้ายสองตัวบนงวดที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกห้า ออกศูนย์เจ็ด หกไม่ตรงกับเจ็ด ดับปักหลัก หน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนสองหนึ่ง แปดไม่ตรงกับหนึ่ง ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน มาดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกเจ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกสามเป็นหก ก็จะได้เลขดับหก ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
ญาตประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระพระราชบัญญัติรถยนต์พรบนะครับ ราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคล ไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับรถ รถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดที่นั่ง หรือรถ เอส ยู วี หรือกระบะสี่ประตูนะครับ รหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรยหนึ่งนะครับ ที่มีป้ายทะเบียนสีขาว ตัวหนังสือสีดำ ปกติราคาจำหน่าย หกร้อยสี่สิบห้าบาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ วันนี้ผมมาเสนอลดพิเศษนะครับ อย่างกรณีบริษัทบริษัท ไอแคร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ลดไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกห้าบริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพสองประตูนะครับ รถกระบะสองประตู รหัสรยสาม ทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับ ปกติจะราคา เก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาท ยี่สิบแปด สตางค์ วันนี้เสนอราคาพิเศษนะครับ สำหรับ ไอแคร์ ก็ เจ็ดร้อยสิบ บาท ซึ่งลดไป สองร้อยห้าสิบ บาท อย่างกรณีบริษัทบริษัท ไอแคร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ลดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆอีกห้าบริษัทนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็สำหรับรถปิกอัพสองประตูนะครับ รถกระบะสองประตูเนี่ยนะครับ ปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท สามสิบห้า สตางค์ วันนี้ก็สำหรับบริษัท ไอแคร์ ก็ลดเหลือ แปดร้อยสี่สิบ บาท ก็เหลือสามร้อยลดไปสามร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็อีกห้าบริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ผมขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับเอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ทางไลน์นะครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับ กรณีที่ลูกลูกเพื่อนๆต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับ แต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน เจ็ด วัน ก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับ ว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ หรือจะพิมพ์ในไลน์เพิ่มเพื่อนก็ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู นะครับ ถ้าถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญาต ประกันวินาศภัยของผมนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่สองบวกกันสองครั้ง บวก บวกกันสามครั้งนะครับ บวกได้แถวที่สิบเอ็ด และบวกได้แถวที่สิบหก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยบน เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกห้า ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หกห้า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ก็จะได้เลขดับหก เลขท้ายสองตัวบนงวดที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกห้า ออกศูนย์เจ็ด หกไม่ตรงกับเจ็ด ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลา เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวบนสองหนึ่ง แปดไม่ตรงกับหนึ่ง ดับปักหลักหน่วยบนเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน เอามาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยบนงวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกเจ็ด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกโทษนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเก้าเป็นสามสิบเจ็ด ก็จะได้เลขดับเจ็ด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขเด่นสองตัวล่าง ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปดหนึ่งสอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปักสองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ